กลับมาที่สนาม BIRA CIRCUIT PATTAYA กันต่อครับ กับบรรยากาศของการแข่งขันในรายการของ TOYO TIRES SCHAEFFLER Racing Car Thailand สองพันยี่สิบหนึ่ง ครับ สนามที่ สี่ จากสนาม BIRA CIRCUIT PATTAYA ครับ รุ่นต่อไปนี่ครับสนุกครับ เพราะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ Toyo Schaeffler Isuzu One Make Race หนึ่งจุดเก้า เมื่อวานนี้ทำการแข่งขันใน race แรกไปแล้วนะครับ แล้วก็ใน race นี้ก็จะใช้ตำแหน่งสตาร์ทนะครับในการ reverse grid ห้า อันดับแรกที่จบการแข่งขัน เอาละครับตอนนี้ครับใน grid start ครับ grid start ลำดับที่หนึ่งครับเป็นของแอนดรูโครนินครับ grid start ลำดับที่สองนี่เป็นของณัฐพงษ์เหลาคม นะครับคู่นี้นี่เมื่อวานจบอันดับที่สี่และอันดับที่ห้าเพราะฉะนั้นวันนี้ เขาจะต้อง reverse grid มาออกสตาร์ทในอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองนะครับเพราะฉะนั้น งานนี้น่าจะสนุกแล้วครับในเรื่องส่วนของการแข่งขันนะครับ ตอนนี้
แหม ขอบคุณสาวสวยจากเกตด้วยนะ นี่ครับพี
นะ
ที ที ครับลูบิแคนครับ
ครับ
ครับกับคันนี้เลยครับ หมายเลขสามสิบเก้าครับ ดารานักแสดงครับแอนดูโคนินฮัลโหลแอนดู welcome ฮัลโหลอะไรหนึ่งอะไรหนึ่งหมวกสวยนะครับแอนดู สู้ๆนะครับ
นี่ครับ grid start ลำดับที่สองครับณัฐพงษ์เหลาคมครับคำป้อม
สวัสดีครับคำป้อมเมื่อกี้ห้ามอะไรฮะเมื่อกี้อะไรอ๋อสาวหลบไปสาวหลบมาแล้วรอดได้ใช่ไหมอืมคุณห้อยพระอะไรฮะ หลวงพ่ออะไรฮะ <laughs> ไม่พงเหลาโคมครับ
ครับ
บุรีรัมย์ส่งเข้าประกวด
กริดที่สามครับ
ครับผม
เป็นของรถหมายเลข แปดสิบเก้าครับสรันธรรมาสิริกุล
ฮัลโหลสลันสลันสู้ๆนะครับน้องซันนั่นเองครับนั่นแหละครับทายาทนะครับคุณพ่อยืนอยู่ข้างๆครับเฮียบ้วยสวัสดีเฮียบ้วยครับนี่เฮียบ้วยครับสวัสดีครับ มาเชียร์ลูกนะครับส่งลูกนะฮะนะฮะฝีไม้ลายมือของสลันเนี่ยนะฮะ ดีวันดีคืนครับ
ไม่ธรรมดานะ
ครับเก่งขึ้นทุกวันนะครับ โอ้โหคนนี้ฮะ พี ดี ที ท่านนี้ไม่ใช่ใครครับพระเอกคนครับนี่ฮะสเปซปัมเปอร์ครับ พี่พีทครับ
ที่ ธนพลทองเจือครับหรือพีททองเจือครับ
นี่ครับใครที่จะไปงานสเปซปัมเปอร์นะครับอาทิตย์หน้านะครับพี่พีทบอกว่าไปได้เลยที่สนามนะครับมีงานครับเข้าไปดูในเพจของพี่พีทได้เลย มีงานกัดแข่งขันนะ ชิงเงินรางวัลเป็นแสนเลยนะ
อ๋อ
เออสเปซปัมเปอร์
อ่าตอนนี้
ใครครับเนี่ย แชปเลอร์
แชฟเลอร์แน่นอนครับ
แชปเลอร์
แชฟเลอร์ก็ต้องเป็นโต๊ะกลางแน่นอนครับ
สาวๆจากแชปเลอร์ นี่แหละครับโต๊ะกลางสู้ๆแชปเลอร์โอ้โหวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับรักทุกคนครับน้องเอ้ยไปนะ เออสวัสดีแฟนโต๊ะกลางด้วยนะจ๊ะและผู้บริหารแชปเลอร์ด้วยนะครับ
อืม ครับ
นี่ฮะลูกพี่เขาครับ ลูกพี่เขาครับใครครับ
เอ่อคันนี้นี่
อุกฤษมากสัมพันธ์ครับหนึ่งหกแปดครับเสียแชมป์ฮะสู้ๆครับพี่แชมป์
ครับ
นี่ครับมี ที เค ซี แล้วก็แอมซอยนะครับเป็นผู้สนับสนุนของแกด้วยนะครับ ใครที่หารถอยู่นะฮะ
ครับ
ไปดูได้เลยมือสองเนี่ยเสียแชมป์ นะเดี๋ยวผมพาน้าไปดู
อืม อ่าฮะ ขยับมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้ครับหมายเลขแปดครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากวริศอ่อนระยับครับ
ใครครับคนนี้ใครครับ โอ้นักนักแข่งหน้าใหม่ของเรานี่เองฮะคุณ
ไม่เอี่ยมเลยฮะ
เนี่ยใหม่เอี่ยมเลยฮะพี่เก่งนั่นเองฮะโอ้โหพี่เก่ง Racing Web ครับ ผมจะดีใจทุกครั้งที่พี่เก่งเขาขึ้นโพเดียมมาแบบต้นๆนะผมดีใจมากเลยฮะ
อือหือ
อันนี้ครับกำนันชาตรีครับ นี่ครับหมายเลขสามสิบสามครับชาตรีวงน้อยอ่ากำนันชาตรีนะครับสู้ๆครับ พี่น้องชาวกาญจนบุรีต้องเชียร์นะครับ เรื่องถมที่ถมดินเนี่ยไปถามอาได้เลยนะฮะ นะครับ
เอาละครับตอนนี้ป้ายสามนาทีครับกลับมารถหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ
เจ้าบาสครับธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดา บี เอฟ Film เอ เอส ดับเบิลยู บาสนั่นเองครับแต่ก่อนเราจะเรียกบาสโปรสปีด
อ่า
บาสโปรฟิล์ม นะครับ ใครครับเนี่ย
สิบเก้าครับทอมมี่ครับนิรุตสุจริตนะ
จาก บี อาร์ ซี Racing Cut นั่นเองครับ นักแสดงอีกหนึ่งคนที่ตั้งสมาธิมากฮะทอมมี่ชาแนลนะฮะ กดไปดูได้นะครับ ใน YouTube นั่นเองนะครับ อ่ามาอีกคันนึงครับ
ครับ
คันนี้ครับ
สามสิบแปดครับรถคันนี้ วรวิทย์เจริญสันติสุขครับ
นี่ครับสู้ๆครับพี่วรวิทย์ครับจาก เอส ซี Auto Max ครมคนรักเมีย
หกสิบหกครับคันนี้จากไวซ์ครับ
ครับ
ชยพลจันทกิจครับ
พี่ต้อนั่นเองไฮโดรซินนี่พี่ต้อสู้ๆครับพี่ต้อพี่ต้อไว้นะครับ สุดยอดครับพี่ต้อพี่น้องชาวจันทบุรีที่อาเฉียดอาชีดมาอีกนะอาชีดมาอีกผมชอบ
นะ
เดี๋ยวให้แสนหนึ่งถ้าพี่ต้อชนะนะ
อ่า
แหมผมจำได้เลยผมจำได้เลย
หมายเลขเก้าครับคันนี้
โอ้ยพี่ไซมอน
สมร
สู้ๆผมเชียร์พี่เลยผมชอบมากเลยพี่สู้ทุกสนามจริงๆพี่ไซมอน
สมรมะปะเขครับ
นะครับ มานาคาเฟ่ จี ที Resident บุรีรัมย์นะไปบุรีรัมย์ต้องไปหาพี่ไซมอนเลยนะ
ใช่ จี ที Resident นะ
ใช่นอนดีครับโรงแรมดีสะอาดสะอ้านครับผมไปนอนใช้บริการแล้วนะครับ
ครับ ครับ
สะอาดเลยนะครับพนักงานบริการดี
ครับ
นะครับ
เอาละครับตอนนี้รถทุกคันต่างก็
ยังไงครับ
เตรียมพร้อมครับเข้าสู่ในช่วงของการ warm up lap เพื่อเข้าสู่ Rolling Start ครับ ตอนนี้ผมกำลังทะเลาะกับอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ผมอยู่
เออเนี่ยวันนี้ผมก็เหมือนกันครับงองงงแงงแงงแงงงงงงไงด้วย
อืม มันไม่มาอ่านคอมเมนต์ไม่ได้สักคน
ใช่ครับมันเหมือนจังหวะมันแปลกๆครับวันนี้คลื่นแปลกๆนะครับ
อืม
รุ่นนี้นะครับมีคนถามว่า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Gen สอง นะครับ
ครับ
ทำอะไรไปบ้างก็แน่นอนแล้วครับก็มีการเปลี่ยนกล่องนั่นเองครับโดย อี ซี ยู Shop นะครับ เพิ่มกล่องเข้าไปนะครับแรงม้าก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นสองร้อยสิบห้าแรงม้าจากเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็ยางที่เราใช้นะครับแน่นอนครับเป็นยางโตโยนะฮะโตโยไทนั่นเองนะครับทุกคนนะครับ อาร์ ตอง แปด อาร์ ครับ สนามแห้งแล้วนะครับ
เริ่มมันแล้ว
มันแน่นอนฮะ
ครับ
สนามแล้ว สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามาครับสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น ซี สามแปด นะครับ ซี สามแปด เต็มตัวเลยครับติดทรานสปอร์เตอร์ได้เลยนะครับ ซี สามแปด ครับ โอ้โหนี่ฮะพี่ต้อฮะหมายเลขหกสิบหกและนี่ฮะพี่ไซมอนแอมซอย จี ที Resident ตรงนี้นะครับ ดูแลโดยพี่ป๊อปฮะพี่ป๊อปอินเวสฮะ พี่ป๊อปนี่ไปทุกสนามจริงนะผมเจอพี่ป๊อปตลอดเลยป๊อปเจอป๊อปอะ
อืม
<laughs> พี่ป๊อปพี่ป๊อปอินเวส เอาแล้วครับ เดี๋ยวมานะครับความมันในรุ่นนี้สิบรอบสนามด้วยกันนะครับ อ๋อจบจากรุ่นนี้มีการ jump stream ครับนะที่น้าถามว่าเมื่อไหร่จะ jump stream
อ่า <coughs> โอ้ผมผมรอให้
เนี่ยเขาจัมป์รุ่นนี้แหละ เอ๊ะ
jump stream เลยเนี่ยเพราะตอนนี้กำลังทะเลาะกันเน็ตอยู่
อืม พอจบจากรุ่นนี้ครับ jump stream นะครับก็คือไปมีคลิปใหม่นะครับช่วยกันแชร์ใหม่นะครับการแข่งขันในรุ่นต่อไปก็คือ ซี สามแปด แล้วก็ โอ เอฟ กระบะรุ่นใหญ่ที่เป็นรออยู่นะครับแล้วก็โอเคนะครับอยู่ในรุ่นนั้นช่วยกันแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับจากจบจากคลิปนี้นะครับรุ่นการแข่งขันนี้
ครับ ครับ เอาละครับตอนนี้รถแต่ละคันก็เริ่มผ่านในส่วนของโค้ง เอส หนึ่ง มาแล้ว เตรียมตัวเข้า เอส สอง ครับ เกมน่าจะสนุกนะรุ่นนี้นะ และทางอย่างนี้ด้วยแห้งๆนี้ด้วยนะ
ใช่ อ่า
ไปเต็มแน่นอนครับ
คุณนครินทร์อุทัยกันฮะนี่ครับเขาเป็น เอฟ ซี ของคำป้อมโดยแท้จริงฮะ
อืม
เชียร์คำป้อมมานะครับ หลายหลายคนครับมาครับเก้าแปดโต๊ะกังฮะเอาแล้วครับเริ่มมีเก้าแปดแล้วฮะโต๊ะกังฮะแจกบัตรเติมเงินอีกแล้วใช่ไหมเราอะ ฮะ
ทั้งคำป้อมทั้งโต๊ะกลางมาเพียบเลยตอนนี้
อืม พี่พีทก็มีครับพี่พีทก็มี
ครับผม อ่ะมาดูการสตาร์ทกันครับ เอาละครับออกสตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้า ครับเปิดเกมออกไปได้สวยเลยครับณัฐพงษ์เหลาคมแล้วก็หลังที่ลูดมาโต๊ะกลางครับลูดจากด้านหลังขึ้นมาเลยแล้วขึ้นมาเกาะอยู่ในอันดับที่สามครับ โอ้นั้นโต๊ะกลางนี้ลูดซ้ายออกมาได้ดีเลยเดียวครับผู้นำยังคงเป็นของธนพลทองเจือครับ
อ้าวพี่พีทขึ้นมานำเหรอครับโอ้โหแม่เป็นไงครับความแรงของเปสปั๊มเบอร์
ใช่
แรงมากครับ พี ที ที ครับ
ปั๊มขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ปั๊มขึ้นมาเลยครับโอ้โหได้น้ำมันเครื่องดีๆจาก พี ที ที ครับพูดขึ้นมาเลยฮะ อันดับสองเป็นใครยังไม่รู้นะมองไม่ชัดครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อันดับที่สองเป็นณัฐพงษ์เหลาคมครับหมายเลขเจ็ดหนึ่งครับ
เอาเหรอโอ้คำป้อมไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เก้าแปดโอ้โหมาอีกคนนึงฮะ
อ่า เก้าสิบแปดนี่มุดมาจากด้านหลังเลยครับ
เออฮะ
ขึ้นมาเป็นอันดับที่สาม
ครับผม เอาละครับดูครับตรงจังหวะนี้ครับไล่เลียงเข้ามาครับสู่ร้อย อาร์ ครับ
ผู้นำยังคงเป็นของธนพลทองเจือครับ โค้งแรก
เอส หนึ่งฮะ
อ่า เอส หนึ่ง
เอาแล้วครับมาแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหอะไรเนี่ยควันอะไรฮะมองไม่เห็นเลยฮะ
น่าจะเป็นควันจากคุณขาวครับ
อ๋อผงขาวนะผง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 เป็นปูนใช่ไหมฮะ
คุณขาวคุณขาวคุณขาว อ่าคุณขาว
กันลื่นนั่นเองที่น้าเคยบอก
อ่า
เอาไปครับมาดูตรงนี้ครับโอ้โหสามสิบเก้าครับแอนดูโคดินนะพระเอกพระเอกของเรา
แอนดู
ตัดมาตรงนี้ครับนะ
แอนดูโคนินหลังจากสตาร์ทอันดับที่หนึ่งตอนนี้ไหลลงมาอยู่ตรงกลางกลุ่มเลยครับ
พวกชูดออกมากันเป็นแถวเลยครับแซงแอนดูมาหมดแล้ว
ครับ
เอาแล้วครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับโดนแล้วครับ
อัน โดนโดนแล้วล่ะเก้าแปดขึ้นมาเป็นที่สองครับ
เอาแล้วครับ วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์จากแชปเลอร์ครับขึ้นมาเป็นอันดับสองอครับ พี่พีทธนพลทองเจือครับคราวนี้นะฮะแท็กแห้งๆแบบนี้นะครับพี่พีทน่าจะนำได้ยาวๆครับ
แต่อย่าง
ต้องดู
แต่อย่างที่บอกแล้วครับปกติที่เราจะรู้กันอยู่ว่าพี่พีทนี่จะถนัด
ครับ
track ค่อนข้างลื่น
เอา
นะครับจะเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแต้มต่อให้ได้เปรียบ
โอ
แต่ต้อนนี้เนี่ยนะครับ track มันเหมือนกันหมดครับเพราะฉะนั้น ต้องดูครับว่าในเรื่องของการวางแผนตรงนี้นี่จะเป็นอย่างไรว่าเพราะทุกคนเท่ากันหมดครับ
เออ เอาแล้ว ก็เรียกว่าเข้าทุกอย่างเหมือนเดิมฮะทุกโค้งเหมือนเดิมครับสับเกียร์เหมือนเดิมฮะ
ครับ
เบรกเหมือนเดิมฮะโอ้โห
โอ้แล้วต้องมาเบรกแล้วจุดเบรกของไอ้รอยรอยปูนขาวตรงนี้มันมาอยู่ที่จุดเบรกพอดีนะ
อ๋อครับ
อ่าต้องระวังนิดนึงครับ
อ๋อน่าจะมาจากตะกี้ฮะตะบักนะฮะ
อ่า ก็รอยที่พี่ออฟหลบแล้วครับรอยนั้นแหละ
อ๋อใช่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 
ครับ
นี่ครับแอนดูโคนินครับจากโตโยต้าครับ ไปแล้วครับใจถึงพึ่งได้ครับ เพียนดูครับใจถึงพึ่งได้วิ่งนำไปแล้วครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับนี่ฮะในกลุ่มนี้ครับอันดับห้าอนะครับตามมาด้วยเจ้าบาสนะครับ และตามมาพี่ไซมอนฮะ กำนันชาตรีก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
นี่กลุ่มตรงกลางเลยนะครับนี่แอนดรูครับ
ครับผม เขาเรียกว่าโซนดิวิชั่นสอง
อ่าโซนดิวิชั่นสอง
ส่วนมากจะประมาณนี้ครับนะ เอาแล้ว
โอ้แล้วมีคลุกคลิกตรงนั้นมีไซมอนมาอีกคันหนึ่งครับ
พี่ไซมอนก็จะไปข้างหน้าแล้วครับ
อืม
จี ที Resident Amsoil ฮะไปแล้วครับพี่ไซมอนครับพี่ไซมอนคือนักสู้ฮะผมชอบพี่ไซมอนมากและกำนันชาตรีฮะกำนันชาตรีมาแล้วครับโอ้โหหมายเลขสามสิบสามครับจากกาญจนบุรีครับ
กำนันชาตรีครับ
ครับ
มาแล้วตอนนี้ผู้นำครับยังคงเป็นของธนพลทองเจือครับอันดับที่สองเป็นอ่า เจ้า วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับ
ตรงนี้ครับดูครับภาพตัดมาครับในสู่ เอส สอง ครับนี่ครับพี่พีทครับสเปซปั๊มเปอร์ครับแล้วก็ พี ที ที ลูบิกันครับ พี ที ที ไดนามิกครับ เอาแล้วครับดูครับพระเอกครับหมายเลขสี่สิบห้าคันนี้และตามไปด้วยเก้าสิบแปดครับ
หนึ่งกับโอ้โหแล้วหนึ่งกับสองตรงนี้นี่เรียกว่าไม่มีใครยอมใครเลยนะ
โอ้โห ครับผม ครับผม
ระหว่างโต๊ะกังกับ
ครับผม
โต๊ะกังจากแชฟเลอร์ครับ
ครับผมดูโต๊ะกลางทำครับ
โต๊ะกังเอาแล้วครับตอนนี้โต๊ะกังเปิดเกมมาแล้วโต๊ะกังขึ้นมาเป็นลำดับที่หนึ่งครับ
แชปเลอร์ครับแชปเลอร์กรีดเต็นแตกเลยครับตอนนี้ครับโอ้โหผู้บริหารบอกเยี่ยมมากโต๊ะกลาง very good
ทีนี้ต้องลุ้นที่เหลือคือโต๊ะกังจะรักษาตำแหน่งตรงนี้ไว้ให้ได้นานที่สุดเท่าไหร่
ทุกคนรู้นะฮะ <laughs> โต๊ะกลางทุกคนจะรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเชียร์เขายังไงฮะ ทุกคนรู้นะครับว่าโต๊ะกลางจะเกิดอะไรขึ้นครับดูพี่พีทครับพอนี่ฮะพอเป็นผู้ตามแล้วดูพี่พีทครับเข็นไปเรื่อยแล้วครับโต๊ะกลางไม่อย่าล้นก็กัน
ตามไปเรื่อยๆครับไม่ต้องออกแรงอะไรมากครับตรงนี้ครับวุฒิพัฒน์คงกิติพงษ์นำครับตามมาด้วยธนพลทองเจือ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับโต๊ะกลางครับทนแรงกดดันของพี่พีทได้หรือไม่ครับยืดออกมาเรื่อยๆยืดออกมาเรื่อยๆครับโต๊ะกลางครับแหมใส่หนักจริงๆครับพ่อหนุ่มคนนี้ เห็นไหมฮะในในนี้กรี๊ดกันเป็นแถวแล้วครับโต๊ะกลางขึ้นครับกรี๊ดเป็นแถวแล้วครับ ไลท์ของเราครับ
เอส สองครับไอ
เอา
เอส หนึ่งครับขอไป
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยผมเป็นลุ้นโอ้โหนี่ครับนัทนัทพงษ์เหลาคมครับยังอยู่ครับโอ้โหมาตรงนี้ครับทำป้อมครับ เอ้
เอา
ย
ใครออกไปตัดหญ้าครับสามสิบสามกำนัน
กำนันกำนันกำนัน
กำนันต้องกลับให้ถูกช่องครับ
โอ้โหเป็นไงครับกำนันสไตล์ครับกำนันสไตล์ฮะดูกำนันสไตล์ฮะโอ้มันขับอย่างนี้กำนันสไตล์ฮะ
โอ้ย จังหวะทกนี่จะพาเพื่อนไปด้วยเลยครับ
ทำให้สรันนะสรันขึ้นมาได้ฮะสรันบอกขอผมไปดีกว่าครับลุงกำนันครับผมขออนุญาตครับ
พี่เกียรติลงมาม้วนตัวตัวเหลืองอยู่ด้านหลังนะ
ใช่ฮะสรันบอกไปดีกว่าครับ มาตรงนี้ครับหมายเลขสามสิบเก้าครับ
เอาโต๊ะกลาง
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมโต๊ะกักอีกแล้วอ้าวพี่พีท
เอายังไงเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เราไม่เห็นเหตุการณ์ครับ
โอ้เมื่อกี้พี่พีท ครับพี่พีทพยายามหักหลบครับที่เห็นเห็นเลยพี่พีทหักหลบโต๊ะกังฮะชัดเจนเลยฮะ
เอามาดูภาพช้ากันนิดนึงครับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นอ๋อโต๊ะกลางลึกครับ อ๋อไม่ใช่ครับเป็นพี่พีทลึกครับ
แล้ว มาจังหวะว่าโต๊ะจังหวะออกของโต๊ะกังมาเอียงเอียงอยู่ด้วยแล้วก็พี่พีทก็กดดันมาเรื่อยๆฮะ
ครับ
กรี๊ดอีกแล้วครับพวกเรากรี๊ดนะโอ้
ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ ไล่เขาคืนได้แน่นอน
กรี๊ด คือพี่พีท แกแบบหลีกเลี่ยงการปะทะเห็นเลยเห็นเลยแชร์แท็กหนีออกเลยทันทีครับไม่อยากให้น้องบาดเจ็บอะไรเกิดขึ้นนะแข่งกันต่อไปครับ
ใช่ ครับ แต่จังหวะที่โดดข้ามแท็กนี่ก็เสียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตาคำป้อมแกมาจากไหนนะแกขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง
อ้าวณัฐพงษ์เหลาคมมาอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปไง
เอาอีกแล้วเหรอฮะ อะไรเนี่ยเออมาตรงนี้ครับมาตัดมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าครับโอ้พี่พี่ไซมอนก็มาครับเอาแล้วครับกำนันสไตล์ผม เอาแล้วครับดูกำนันสไตล์ผมดิโอ้โห
กำนันกำนันชาตรีครับ
โอ้โหเนี่ย นั่นแหละฮะกำนันสไตล์ฮะ
ต้องปล่อยแล้วครับปล่อยธนพลทองเจือมาด้านหลังแล้วครับตอนนี้
พี่พีทไล่กลับขึ้นมาใหม่ครับมาหวดขึ้นมาใหม่ครับไปเจอกำนันสไตล์ครับกำนันสไตล์ฮะโอ้โหกำนันสไตล์ฮะ หลบแล้วครับหลบแล้วครับพี่พีทเปิดแล้วครับกำนันสไตล์ว่ายังไงครับไม่ยอมเหมือนกันครับนี่ฮะข้างหน้าเขา ยังเป็นน้องสารันนะครับ
ข้างหน้าก็เปิดครับแต่ข้างหลังยังไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวดู นี่ครับโอ้โหคนนี้ครับนักแข่งหน้าใหม่ครับ
เอาเรียบร้อยฮะ
อะไรครับเนี่ยนะฮะนักแข่งหน้าใหม่ของผมครับ <laughs> ลวิทอ่อนระยับครับ โอ้โหเป็นอะไรครับ
วันนี้วลิตอรยับก็ยังไม่ใช่วันของเขาอีกเช่นเคยครับ
ครับลวิทอ่อนระยับครับ รถมีปัญหาไปครับเอามาดูตรงนี้ครับภาพตัดกลับมาอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับตรงนี้ครับเจ้าโต๊ะกังครับยังอยู่ในเกมครับ และทุกคนก็ลุ้นเหมือนเดิมครับว่าโต๊ะกลางขอให้จบนะฮะ เอาละครับมาเจอพี่ละวิทย์นะฮะ พี่ละวิทย์อ่อนระยับครับ
วลิตวลิตอ่อนระยับฮะ
เออเออระวิทย์นะฮะเอาวริศนะวริศ
วลิตวลิต โอ้โหแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าขำป้อมครับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วณัฐพงษ์เหลาคง
ไปแล้วครับ พี่ พี่วริศปล่อยแล้วครับ แล้วสองคนนี้ก็ยังไงกันต่อครับ
ก็เดี๋ยวต้องดูครับคู่นี้ไม่ธรรมดาครับเคยเบากันซะที่ไหนฮะคู่นี้
คือเขา ใช่ครับเขาเอายังไงฮะ
ปล่อยฮะ
อ๋อพอบอกนั้นเลยเพราะว่าอ่ารถของคำป้อมอาจจะมีอะไรหรือเปล่าบอกเอ้ยอย่าอย่าพึ่งดิเฮ้ยใจเย็น
แต่ดูแล้วก็ไม่ยอมนะครับคำป้อมนี่ค่อมลายในเลยไม่ให้ขึ้นครับ
ตัวกลางบอกตัวกลางบอกอะไรครับป้อมเราขอก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหดูดูมันโหดจริงฮะ
อุ้ย มีทักทายเป็นหนึ่งทีแต่ไม่โดนครับ
โอ้คำป้อมปิดลายไว้ได้ฮะคำป้อมปิดลายไว้ได้ครับยังไม่ยอมครับดับหนึ่งกับสองตอนนี้ครับเหลือสี่รอบแล้วครับเพื่อนๆครับความมันในรุ่นนี้ครับ โตโยต้าอีซูอันเมเลสครับโอ้โหสุดยอดครับ
ผู้นำยังคงเป็นเจ็ดสิบหนึ่งครับณัฐพงษ์เหลาคมครับคำป้อมจากโนนดินแดง
อืม
อันดับที่สองนี่เป็นของโต๊ะกลางวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์จากแชฟเลอร์ครับ
โอ้โห แชปเลอร์ครับวิ่งแบบนี้
โต๊ะกลางจะเอาตอนไหนนี่คือน่าสงสัย
เราต้องมารอดูครับอ้าวตอนนี้มาตรงนี้ครับสารันนะสารันนะสารันจากไว้ครับ ทายาทเฮียบ้วยครับมาตรงนี้อ่านี่ติดมีพี่แชมป์นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่พี่ไซมอนครับมาตรงนี้ครับแอนดูโครนินนะครับ จากโตโยไทยนะครับแล้วก็นี่ครับจากไว้ครับน้องสารันครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยห้ากับหก
สลันห้าหกกับเจ็ด
นะฮะ ดูครับแอนดูโคนินนะฮะแอนดูโคนินครับ
ครอมในปิดเลยครับ
แอนดูโคนินครับ ยังไงครับแอนดูโคนินครับ โอ้โหดูครับดูน้องสรันครับเฮ้ยสรันเอาแอนดูอะไรทำอะไรโบกมือทำไมโบกมือทำไมตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
แอนดูเหมือนโบบอกให้ขึ้นให้ขึ้นนะ
อ่าเห็นไหมบอกแล้วอันดับห้ากับหกนั่นนะครับ
ครับ
แหมผมว่าอยู่อ้าวแล้วก็ขึ้นไปแล้วแอนดูบอกไปเถอะ สรันเฮ้ยสรันเฮ้ยสรันทำอะไรอย่างนั้นสรันโอ้โหเกือบไป
เพราะว่าสลันกับแอนดรูนี่คนละ division กันครับสลันสองขีดหนึ่งแล้วแต่ว่าแอนดรูสองขีดสอง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าแอนดรูวิ่งแบบนี้แอนดรูจะเป็นที่หนึ่งในสองขีดสอง
ครับอ้าวภาพตัดมาตรงนี้ครับคู่นี้ก็ยังเหมือนเดิมครับเจ็ดหนึ่งฮะ โอ้โห
คู่นี้นี่คนละ division กันนะฮะ
ด้วยกันเลยครับเขา
หนึ่งหนึ่งกับสองขีดหนึ่งนะ
เออเขาด้วยกันเลยครับเขาแก๊งเดียวกันครับ เขาด้วยกันเลยครับแก๊งเดียวกันครับผมมอบรางวัลเขาอยู่ครับเขาแก๊งเดียวกันครับนะ
ยังไม่ยอมกันครับตอนนี้ผ่านช่วงของโค้ง
เออ
เอส สอง มาแล้วตุ๊กกังยังไล่ไม่เข้าครับ
เออ เอาแล้วครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่ครับบุญญาติเดชตานมันครับดูเป็นไงฮะขับมันไหมฮะ โอ้โหเหลือสามรอบแล้วครับนะ
เลยไม่กี่รอบแล้วครับตรงนี้กับการแข่งขันในรุ่นของ
โอ้โห
วันอีซูวันเมกเลส หนึ่งจุดเก้า ครับโอ้แล้วมีธงเหลืองโบกตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห ก็นี่ไงฮะให้นี่ไงพี่อ่ามีควันตุยๆมาเนี่ย
อวลิต อ่าอ่ะมาไล่ต่อเลยสองรอบครับ
โอ้ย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 
โต๊ะกลางจะเอาอ่ะ
โอ้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียว
โต๊ะกลางจะเอาคำป้อมหนีครับโต๊ะกลางจะไล่เข้าไปแต่คำป้อมก็ยังปิดเอาไว้อยู่ตรงนี้แล้วโค้งหน้าโค้งขวาเป็นลายของคำป้อม
ผมเป็นห่วงจริงๆนะผมไม่อยากจะทักเลยนะ
ไม่หรอกไม่ผมว่าไม่
ผมไม่อยากจะทักว่า
ผมว่าไม่ผมว่าไม่ผมว่าน่าจะจบวันทูแบบนี้แหละ
โอ้ย ผมกลัวรอบสุดท้ายจริงๆเลย
ผมว่าน่าจะจบวันทูแบบนี้แหละ
อืม
เราน่าจะสบายใจกันได้
อืม
มั้ง
ไม่รู้ครับผมดูจากการขับของ นี่แหละคุณชายวุฒิพัฒน์ <laughs> เขาดุเหลือเกินครับผมเป็นห่วงจริงครับเพื่อนๆครับ เราครับมาลุ้นกันครับอันดับหนึ่งกับสองตอนนี้นะครับโอ้โหสุวรรณเกรส หนึ่งจุดเก้า ครับมันจริงๆครับ
โอ้ตอนนี้วุฒิพัฒน์เออเอ่อ โต๊ะกลางนี่ขยี้สุดคันเร่งเหมือนกันนะครับ
เอาแล้วครับ
พยายามจะไล่เข้าให้ได้เหมือนกันตอนนี้
ครับผม
เข้ามาตรงนี้ก็จะรับป้าย last lap แล้ว
ครับผม แล้วเราก็ลุ้นกันนะฮะลุ้นกันให้จบ อันเนี้ยรอบสุดท้ายให้ได้ฮะ
เอาละถ้าเข้าทางตรงมานี่ก็เรียบร้อยครับรู้กันครับอีกหนึ่งรอบเท่านั้น
เอาครับพี่น้องพี่น้อง
โอ้แล้วคำป้อม
ทำเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงรู้รถเท่ากันโบกมือทำไม
คำป้อมโบกมือ โบกให้ขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออ บอกให้คุณออกนอกเลยคุณออกนอกเนี่ยอ่า
อ่า
เอาเนี่ยอ่ามันมีเวลาโบกมือกันด้วยนะ
คือคือคำป้อมเองก็บีบคำป้อมเองก็ค่อมในครับบีบใน
ครับผม
มันก็เลยกลายเป็นออกไม่ได้ฮะ
ก็ยัง ปิดลายอ่ะเอาพูดตรงๆนี้ปิดลายตลอดเวลาเลยอ่ะแล้วดูนี่ฮะเจ้าโต๊ะกลางครับพยายามจะสอดแทรกขึ้นมาให้ได้หาจังหวะแซงให้ได้นะครับ
ลายนี้ลายได้เปรียบโต๊ะกลางครับ
นะครับ
ยิงออกทันหรือเปล่า
ไม่ทันหรอกครับ
ไม่ทันครับ
ดูอัมพันธ์การช่างครับอัมพันธ์การช่างเอาแล้วดูโต๊ะกลางครับ เปิดหัวออกมาตรงนี้เปิดหัวออกมาตรงนี้
อุ้ย
ยังดูครับเหลืออีกไม่กี่โค้งแล้วครับเพื่อนๆครับดูครับเอาแล้วครับแทบจะจูงกันมาเลยครับโอ้โหกระชนหน้าต่อกระชนท้ายเลยครับเอาแล้วครับเหลือไม่กี่โค้งครับอุดมาฮะยังไงครับยังไงครับคำป้อมครับเอาแล้วครับคำป้อมดึงเข้ามาครับโต๊ะกลางตามมาโต๊ะกลางเอาแล้วครับแล้วป๋าเป๋เป๋แล้วเป๋เป๋
โต๊ะกลางอย่าลด โต๊ะกลาง
โอ้ยดาเอาดิดา
สองมาต่อไปโค้งก่อนเข้าทางตรง
เอาเอาแล้ว เอาแล้วเหลือไม่กี่โค้งแล้วเอาแล้วกีแตกแล้วผมเอาแล้วยังไง
งานนี้งานนี้ผมว่าวัดกันที่เส้นทางตรงครับทุกเส้นฟินิชแน่นอน
เอาแล้ว เอาแล้วเหลือถึงเข้าทางตรงแล้วครับเอาแล้วครับผู้คนครับมาดูครับแชปเลอร์ครับแชปเลอร์ต้องดูครับมาแล้วครับวุฒิพัฒน์ครับกับคำป้อมครับยังไงครับจังหวะนี้ยังไงครับ
ได้ไหมไม่ทันครับณัฐพงษ์เหลาคมครับเข้ามาก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งครับวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์อันดับที่สองครับ
โอ้ โอ้แล้วพี่ไซมอนนะเข้ามาเป็นระดับสามครับนี่ฮะมาต่อมาครับสรันเฮ้ยสรันแซงพี่แชมป์ขึ้นมาได้ไงเนี่ยโอ้โห
สรันธรรมาสิริกุลอันดับที่สี่ครับอุกฤษมากสมันอันดับที่ห้าธนพลทองเจืออันดับที่หกครับ
โอ้โห
แล้วก็แอนดูโคนินอันดับที่เจ็ดครับ
เหนื่อยฮะ ไงอ่ะ
เอาจนได้อะ
ไงอ่ะ
เอาจนได้อะเอาจนได้อะ
<laughs> จบจบนะตามที่น้าบอกครับ
อ่า
แต่ถ้ามีอีกรอบนะผมว่า
ไม่เหลือ
<laughs> นะ
โอ้โหแล้วยังไงครับอ๋อตรงนี้เป็นรถนอกรอบครับชมหน้าแชมป์ครับเป็นของเจ็ดสิบเอ็ดครับณัฐพงษ์เหลาคมครับคำป้อมจากบุรีรัมย์ครับ
ยินดีด้วยนะครับนี่ฮะบุญญาลีเดกลานมันครับ อีซูซุตังปักครับโคราชนะฮะโอ้โหกองเชียร์คุณมาเยอะจริงๆครับคำป้อม
โอ้ชมหน้าแชมป์นี่เปลี่ยนทุกสนามเลยนะ อย่างนี้คะแนนสะสมผมว่าสนุกอ่ะ
เราสัมผัสได้ นี่ไงนี่ครับอัมพันธ์การช่างครับ
อืม
บุรีรัมย์นะครับ <laughs> นะครับพี่ไซมอนพี่ไซมอน
อ่า อย่าลืมนะครับเดี๋ยวจบจากตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ใหม่อีกอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเตรียมกดไลค์กดแชร์อันใหม่กันด้วยอ่ะสรุปห้าอันดับแรกกันอีกครั้งนึงครับณัฐพงษ์เหลาคมวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์สมรมะปะเขสรันธรรมาศิริกุลและอุกฤษมากสัมพันธ์ครับห้าอันดับแรกครับอ่ะไปชมไฮไลท์ในรุ่นนี้กันครับ